ครับ
บ่ได้เอาเอาซ้ำนี้ละต้มแจ่วจึงแซ่บ
วันนี้นอนหนึ่ง ฮักเลย สวัสดีครับ ต่อกันนี้นะครับกับผมแบ็คเมย์ Channel ครับ ฮอตรอบนะครับมาเก็บหน่อไม้ครับ
โอ้ยหลาย
คุณ
ออกกะละ
ใหญ่แล้วหอดเลย ฝาก ช่องหน่อยๆนั่นเด้อครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนั่นเลยครับ
ออกอีกแล้วค่ะ เบิ่งพุ่น
ครับ
หน่อไม้ไผ่ลายเด้อค่ะ
ไม่ไผ่ลายครับ
บ่ได้เอาเสียมมา เอามีดมาไก่เด้อ
โอ้ยยุ่งหลายขนาด
อ่าน
หุ่นอยู่หุ่นก็มี
อยู่ไส
นั่นเด้
เออ
โอ้ยนี่นอนหนึ่ง
เอาซ้ำนี้ละต้มแจ่วจึงแซ่บ แจ่วกะปิ
อยู่ไหนนี่
โอ้ยบ่ได้เอาเสียมติละว่ามันเกะกะ บ่ได้ง่ายๆเลย เออหักเลยบ่า พี่น้องเออ
ฮักเลย
หักก็ได้แต่หยอดได้น่ะ
จังสีเอาอยู่บ่ครับนี่
เอาเอาเวลาต้มแจ่วมันจึงแซ่บ
นิดหน่อย
อ่อน
ไม่ไผ่ลายด้วยหน่อย
ไม้ไผ่ลาย
เขาเอิ้นไม่ไผ่ลายบ่
ไม้ไผ่ลายค่ะ ดูดาแมวแมวบ่แลนเด้
นอนนิดหน่อยกำลังขึ้นลายอยู่ครับ รอบหน้าครับรอบหน้าอีกบ่หลายมื้อดอกนี่
มีบ่ถึงถึง
อีกถึงอาทิตย์บ่ครับ
อาทิตย์กว่านี่ละ มาพี่
หลายหน่อย
อืมมีนอนหนาวมั้ย ฮักไม่เหมือนกัน อืมอืมฮักได้บ่ ฮักบ่ได้เด้อคันบ่ไปขาย
ขี้เขาทั้งพีดีเลย อุ้ยเทิงๆนอนหนึ่ง
โอ้
นอนนี้ยาวอยู่ครับ
อืมขันออกมา
หอดรอบเก็บหน่อใหม่แล้วครับ
มีบ่ทั้งเทิง โอ้ยมีหยอดนึง
นี่ก็น้ำไม้ไผ่ลายกันนะครับ
อืม มีบ่
ฝากติดตามในเด้อครับ
อุ้ยนั่นเนาะ
แบ็กเมย์ Channel ครับส่องหน่อยๆนะครับ
โอ้ยนี่น้องงามแฮง อืม
สวยๆเลยครับ
มันถือมีบ่
เดี๋ยวสิออกจากนี้สิไปเบิ่งหน่อไผ่ไม้ไผ่หน่อยเนาะ
ไม่ทันหน่อยแล้วบัน โอ้นี่นี่
ไม้ไผ่หน่อยก็แกงแสบด้วยครับ
หนานี่นะหน่อไม้ เราต้องหาหน่อไม้